สวัสดีครับทุกท่านอยู่ที่ RPA MOTOR นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันดูว่าวันนี้มีของอะไรยังไงกันบ้างที่เชียงกงบางนาครับ ครับผมก็เดี๋ยวเริ่มจาก เดี๋ยวพี่ปืนนะฮะแต่พี่ปืนไม่อาจให้เห็นใบหน้าได้ตามจรรยาบรรณ <laughs> มาพี่เบาะนี่ประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงครับพี่
ครับครับ เบาะเนี่ยก็มีหลายราคามันอยู่ที่สภาพด้วย
ครับ
ก็อยู่เริ่มประมาณเนี่ยสี่พันบาทขึ้นไปจนถึงหลักเจ็ดแปดพันก็มีอยู่เนี่ยแถวหน้าเนี่ย
สี่พันบาทขึ้นไป ครับ อ่า
อ่าแต่ belt นี่ขายแยกนะก็เลือกได้เลย
อ่า
belt อีกเส้นละประมาณสองพันประมาณนั้นนะครับ
อ่าเบลขายแยก ครับ
อืมเลือกได้เลย
อ่า เครื่องยนต์พี่ ตอนนี้เครื่อง
เครื่องยนต์เหรอของผมเนี่ยอ่าก็จะมีมีบ้างไม่เยอะมากนะก็เป็นฮอนด้าแล้วก็เป็นพวกไอ้โฟกอะไรเงี้ยนะครับนิดหน่อยนิดหน่อย
อ่าอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ครับ ครับ Honda อย่างนี้เท่าไหร่พี่
นิดหน่อยนิดหน่อยก็ตก
F อ๋อ นี่ F ยี่สิบ
ไอ้ยี่สิบนี่เกียร์กระปุกนะเนี่ยหายากนะเนี่ยตัวนี้ติดจองแล้วเนี่ย
ครับครับ ฮะ ติดจองประมาณเท่าไหร่พี่
<laughs> นี่ขายอยู่สองหมื่นห้าเองนะ
F ยี่สิบ สองหมื่นห้านะฮะ
ยกชุดให้อืมไม่แพงเลยอืม
โอ้โห นี่กันชนสี่
ตัวนี้ยังไม่แพง
กันชนสี่ประตูเท่าไหร่พี่ครับ
ครับอันนี้ก็อันนี้ขายตามสภาพขายอยู่ตัวชิ้นละพันห้า
ทีละพันห้าอ่า
อันนี้ยังไม่แพงมาก
นี่ เป็นกันชนนอกใช่ไหมพี่
ใช่ครับนอกเดิมๆเลย
อ่าชนญี่ปุ่นเลยเดิมๆ
เออเดิม
อ่า อ๋อ นี่เครื่อง
เดิม
เครื่องโฟล์ครับ
เครื่องโฟล์ก็มีอันนี้ก็เครื่องไอ้มินิออดี้
ครับ
โออ๋อมีนิดหน่อยนิดหน่อยเขาเล่นเล่นรถหลายๆอย่าง
โอ้โห อ๋อดีกับโฟล์คเทอร์โบมันเท่าไหร่พี่
นะถ้าเป็นออดี้เนี่ยยกแพเงี้ยยกแพอยู่ประมาณห้าหมื่นนะครับ
ครับ ครับ
เอา
อ๋อยกแค่ห้าหมื่น
ออดี้พีที
อ่าแล้วโฟล์ครับพี่
ครับผม โฟกมันก็มีหลายตัวหลายรุ่นอีกได้โฟกอย่างตัวเนี้ยพวกโฟกเต่าเนี้ยก็ประมาณสามสี่หมื่นประมาณ
ครับ อ๋อโอ้โฟล์คเต่าตัวใหม่นะพี่นะ
ประมาณเครื่องเกียร์ นะ
นิวพิเทิล
อ๋อนี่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 พิเทิลใช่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 
อ่า นิวพิเทิลอ่า พี่ เคพี่เครื่องยอดนิยมเนี่ย
เคอ่านี่เคนี่ตัวนี้รอไอตัวนี้ฝาดำร้อยหกสิบม้านี่ขายอยู่สามหมื่นไม่แพงตัวนี้ออโต้อ่าเครื่องเกียร์เลยอืม
ครับ อ่าสามหมื่น ครับ อ่าในมุมของท่อครับ
นะ นะท่อก็มีประมาณตั้งแต่อยู่ที่สภาพนะ
ครับ
มันตั้งแต่พันกว่าบาทจนถึงสามพันกว่าบาทประมาณนี้
อ่า พันกว่าบาทก็มีพี่
ประมาณนี้ พวกไฟท่ออย่างเงี้ยพันก็มีก็ตามสภาพนะลูกค้าต้องเลือกเอา
อ่าจิ้มพันกว่าบาทให้ดูสักอันพี่
<laughs> ว่าพันกว่าบาทนี่มันอาจจะอ่ามีบุบอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยตามสภาพเงี้ยมีบุบมีอะไรเงี้ยก็ถูกหน่อย
อ่าแล้วแบบอ่ามีอันนี้หน่อยตามสภาพอ่า ครับ ครับ
นะบุบอะไรลูกค้าก็ต้องเลือกเอา
ฮะมาเลือกเอา
ถ้าสวยหน่อยก็ประมาณสามพันกว่าบาทสามพันสามพันห้าอะไรเงี้ยประมาณนี้ประมาณ
อ่าก็ราคาไม่แรง
ก็
ขำๆ
กลางๆราคากลางเชียงกง
อ่า ครับ
กลาง
พวกไฟอะพี่ ชุดไฟเนี่ยมีเพียบเลยนะ
ไฟ พวกไฟหน้าไฟท้ายกระจกมองข้างจอไมค์ก็มีหลายๆรุ่น Honda แล้วก็ยุโรปนิดหน่อย บี เอ็ม อะไรพวกนี้มีบ้างพอ
ครับเราจี้ไปที่ เอ สามหนึ่ง
เอสามหนึ่งโอ้นี่ตัวโอ้นี่อเมริกานี่น่าจะไม่ไม่พบแล้วมีอยู่ข้างเดียว
สเปคเมกา ข้างเดียวพี่
หายากแล้วนี้หายากแล้ว
อ่า ข้างเดียว
หายากมากแล้วหายากมาก
อ่าข้างเดียวเท่าไหร่พี่
ข้างเดียว
ข้างเดียวฮะ
ข้างเดียวนี่ตกอยู่ประมาณสี่พันบาทแล้วนะ
สี่พันบาทนะฮะอ่า
ใช่ครับนี่หายากแล้วบางบางบางอย่างเนี่ยมันก็แพงบางอย่างก็ถูกแล้วแต่ว่าของที่มันมา
ครับ
มาแบบว่าหายากหาง่ายฝั่งนู้นซื้อมาทุนต้นทุนยังไงแล้วอันนี้รถแบบพวกยุค
ครับ
เก้าสิบ นะมันไม่มีแล้วหายากแล้ว
ฮะ เปลี่ยนไปไหมพี่
คือบางทีอ่าบางทีที่มีอยู่เนี่ยคือมันสต็อกที่เคยเคยแต่ก่อนเคยรื้อไว้
ครับ
เก็บเก็บไว้ถ้าจะหาตอนนี้ไม่ต้องหาแล้ว
อืม อ่าที่ญี่ปุ่น
มันไม่มี
ที่ญี่ปุ่นเป็นไงพี่
มันซื้อไม่ได้แล้ว
ไม่มีแล้ว
ใช่รถไม่มีเข้าแล้วหมดแล้วหมดหมดแล้วโอ้โหหมดหมดตลาดแล้วอืม
ราคาแรง โอ้โห ตอนนี้ของ เก้าสิบ ก็เลยแรง
ก็ก็ใช่ก็เล่นก็ต้องต้องดูอ่ะต้องดู
ต้องสู้
ต้องดู
<laughs> ครับ
ต้องดูว่าตลาดเป็นยังไงตอนนี้ตลาดอะไรเป็นไง
ครับ
อืม
อย่างล้อพี่ อ่า เรามาล้อ
ล้อก็ยังมีหลากหลายอยู่ราคามีตั้งแต่หลักเอ่อหลักพันแบบหลักไม่กี่พัน
ครับ
ล้อเดิมติดรถอะไรเงี้ยสามสี่พันไปถึงถึงหลักเป็นโอ้โหเกือบแสนก็มีมันแล้วแต่ก็พวกยากมันก็
อ่า อ่า อ่าก็มีเนี่ยมาเลือกได้
หลายๆอย่างอ่า
อ่ะ อย่างนี้ Honda ล้ออะไรพี่
ใช่ใช่อันนี้ล้อไอ้คอร์ดยูโรอาร์เซียหนึ่งขอบสิบหกนี่ก็ขายอยู่หมื่นสองพร้อมยางนี้ครับผม
อ๋อ หมื่นสอง อ่า หมื่นสองพร้อมยางนะ
ใช่ใช่
โอ้โห นี่ล้อ อ่ะ เราให้ดูคร่าว
มิซูเนี่ยพวกอีโวอะไรเนี่ยบางทีก็มีใส่พวกเนี้ย
ๆครับ
สี่อะไรเนี่ยก็มี
ครับ เท่าไหร่พี่อย่างนี้ขอหก
เนี่ยชุดหนึ่งหมื่นห้านะครับ
หมื่นห้าเออราคาแบบว่า
อืมครับห้าหมื่นกว่าบาทนี่พอได้อยู่
อืม นี่ล้อ โห เยอะอยู่นะ
เยอะอยู่เยอะอยู่ทั้งล้อแต่งล้อเดิมล้อโรงงานเยอะแยะ
ครับ โช้คอะครับพี่
โช้คแล้วก็หลากหลายอยู่พวกเทส่วนใหญ่หลักๆก็ลูกค้าก็จะชอบ Tein มาถึงก็เนี่ยเลือกจิ้มจิ้มดู Tein มันมีทั้งเซเว่นมีทั้งมีแอคคอร์ดมีอะไรก็ยังมีเยอะอยู่แอคแปดแล้วก็รถจำพวกรถซิ่งทั้งหลาย
ครับ อืม สามดอมีไหมพี่
สามประตูตอนนี้เนี่ยโชว์แกแล้วขับเกียวไม่มีของลูกค้าถามทุกวันเลย
<laughs> โอ้โหยอดยอดนิยม
ขายจนไม่ ผลิตไม่ทันแล้ว
<laughs> โอ้โห ไฟอันนี้ก็เป็นไฟ อ่าพี่ แล้วตัวเนี้ย
เอ่อไอ้ยี่สิบสี่
นี่ไฟ ครับ
Cefiro ใช่ไหมอ่าอันนี้ก็ยังก็ก็ยังมีอยู่ครับยังพอมีสต็อกอยู่ก็ไม่เยอะไม่เยอะมาก
ฮะ อาร์ สามสองจีทีอาร์
สามสองนี่นี่ตัว N Spec นี่นี่นี่ เอ็นวันนี่นี่หายากนี่คันนี้
อ่า อ่าตัวนี้หายาก
อันนี้เด็ดเลยคันนี้แพงด้วย
เท่าไหร่พี่
ขายอยู่สองหมื่นกว่า
อ่า สองหมื่น ใครสนใจก็มา สองหมื่นกว่าบาทนะ มาคุยเอาเอง <laughs> อ่าพี่ โอ้โห นี่ เพียบ
เยอะนี่พวกคอนโซลทั้งอันอย่างเงี้ยพวกตาโตนี่
คอนโซลนี่
ตาโตสีดำนี่นะยกรวมไปเลยนะมีทั้งแกนมีทั้งตู้แอร์อะไรให้ครบเลย
ครับ ฮะ เท่าไหร่พี่
ครบชุดอ่าหมื่นถ้วนนะครับนี่
หมื่นถ้วน
ดำเนี่ยอืมยังมีอยู่แอร์โต้ด้วยอืม
เอาไปใส่ อี อี เค
อี เคครับตาโตพวกนี้แหละอืม
อ่า โอ้ ซีวิกตาโตเนาะ
ครับผมนี่นี่พวกหายากนี่วางแผนเนี่ยแอร์สามสองนี่ยังมีอยู่เลยไหมนะ
ฮะ อ่า อาร์ สามสอง
ไม่ต้องหาอีกแล้วเนี่ยมีที่นี่ที่เดียว
อาร์สามสอง
แน่นอน
อุ้ย โอ้โห
ใส่เซฟิโร่เนี่ยแต่ก่อนฮิตเลยเนี่ย
ครับ
ยังมียังมีที่ร้านยังมีอยู่
อืม เท่าไหร่พี่อย่างงี้
ตอนนี้ชุดหนึ่งหกพันครับผม
หกพันนะฮะโอ้ฟังได้
ครับนี่ตอนที่ เบรกมืออะไรครบชุดเลย
ครับ โอ้ยนี่
พอมี
ไฟหน้าสองร้อย
อ่ามีพวกรถพวกนี้รถเนี่ย
อ่า
เอฟ ซี ยังมีเลย
<laughs> เออ อย่างนี้แพงไหมพี่ อย่างนี้เท่าไหร่
เอฟซียังมีคู่หนึ่งเหรออย่างอ่าก็อยู่ประมาณห้าพันประมาณนี้ประมาณนี้ครับประมาณนี้คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
ห้าหกพัน อ่า รีบมาซื้อนะ เดี๋ยวหมดแล้วนะ
หมดญี่ปุ่นแล้วหมดเกาะ
หมดเกาะนะ อ่าพี่ฝั่งนี้ก็เป็นพวงมาลัย
อ่าวงพอไปโมโม่เล็กอะไรพวกนี้โมโม่ตามนี่แหละแล้วก็วงเดิมมัลติอะไรพวกนี้ลูกค้าก็ยังกลับมาเล่นพวกโมโม่ลายไม้อะไรพวกนี้กลับมาเล่นนอดี้พวกนี้ลายลายไม้
ครับ ครับ
พวกนี้ก็จะเป็นพวกเนี่ยพวกสิบห้าบ้างอะไรเนี่ยลอง
อืม อ่า ขอบสิบห้านี่ดีซี
อ่าแล้วก็พวก
ทู ไม่เหรอพี่
อ่าใช่
อย่างนี้เท่าไหร่
อ่าเนี่ยเนี่ยอ่าชุดนี้อ่าชุดละหมื่นเดียวเนี่ย
อ่าหมื่นเดียว
สวยเลย
โอ้ราคาแบบว่าฟังเลยฟังได้เลยนะพี่
อ่า ครับ ผมเพิ่มเลยนะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กจะมึงจะเป็ดเนี่ยคัดแล้วเนี่ยตุ๊กติ๊กเยอะแยะ
ฮะ จริงครับอ่าพี่
ติ๊กติ๊กติ๊ก เนี่ยวิทยุลำโพงก็เยอะแยะเยอะแยะ
จุกจิกทั้งหลาย วิทยุ
เออเนี่ยมีหมดแหละทบงทโบเจดดี้แคทเทอร์นี่ฮะนี่เห็นไหม
อ่าแกตเตอร์ นี่ใส่อะไรพี่
สามประตูนี่สามประตูนี่
เท่าไหร่พี่
นี่ขายอยู่สองพันเนี่ย
โอ้ย
ยังมียังมี
เนี่ยนะ สงสัยต้องโดนกลับไปแล้วนะ <laughs> นี่
ยังมียังมี
รางเบาะอ่ะชุดส่วนรางเบาะก็มี
อ่านี่ยังมีอ่าเอเปโลบายหลายยี่ห้อหลากหลายอยู่
ครับครับ โอ้โห
ล้อเนี่ยเด็ดๆทั้งนั้นเนี่ยมาด้าสปีดหามีไหมเนี่ยโมเก้น
อ่า เออ มาด้าสปีด
บี บีเอสนี่
โมเก้น เท่าไหร่พี่ สององค์นี่
อันนี้แพงแพงอยู่แบบ
แปดแปดหมื่น
ครับแบบแพงอยู่แพงอยู่
แปดหมื่นนะฮะ โอ้โห ก็ไปตามยุคอะพี่
ตามยุคครับสมัยก่อนนี่ก็มันก็ยังไม่ถึง
อ่า อ่า หาไม่ได้เอาง่าย
ใช่
อ่า
ถ้าเป็นนี่ยังเป็นตัว เอ เอฟ แปด ถ้าเป็น เอ เอฟ สิบ ตอนนี้แสน
ครับ มาด้าสปีดนะพี่
ครับผมนี่ก็ยังมีอยู่อ่านี่ก็ไม่แพงมากเพิ่งลงขายนี่เองสองหมื่นห้าเอง
สองหมื่นห้า
ตามตามสภาพครับผม
วี บี
อ่านี่ บี เอ็ม นี่ลายนี้สิบแปดนี่ทำจริงด้วยครับ
พี่ นี่นี่มันคาดเอวอะไรอ่ะ
คัดเอล อี เค ครับ อี เค ไนน์ พวกนี้ครับ
โอ้โห
นี่ยังมียังมี
คาดเอล อีเค ไนน์
อ่า อี เค ไนน์ พวกสาม อี เค
เออสามดอไม่มีนะ <laughs> อี จี ไม่มี
ไม่อยู่แล้วย้อน
นี่ อีจี มีกระจก
ครับยังพอมีนิดหน่อยนิดหน่อย
พี่ นี่กระจก อี จี ป่ะ
ใช่ครับสามประตูเนี่ยห้าสายพับได้
อ่า สายพับได้นะฮะ อ่า นี่เลย
ครับ
ห้าสายพับได้อยู่เท่าไหร่พี่
ครับ ตอนนี้อยู่สามพันห้า
สามพันห้านะครับ
คู่หนึ่งคู่หนึ่งใช่คู่หนึ่ง
คู่หนึ่งห้าสายพับได้ อ่า
ยังมีอยู่
อ่า
นี่ครับเตอร์นี่นี่นี่เป็นบูดนี่บูดมีไฟด้วย
ครับ โอ้ย นี่ถ้ามาแต่ง เก้าสิบ นี่
หมดเยอะเหมือนกัน
คือเราก็จะถามไป
นี่เนี่ย เราใหม่เนี่ยโอเค
ครับ โอ้ยพี่ เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะ
อันนี้แพงอยู่แพงอยู่
แทงอยู่เท่าไหร่พี่ ได้ถาม อ่ะ เท่าไหร่พี่
แต่รถบ้านเราไม่มีเป็นแอคคอร์ดแอคคอร์ด
อ่า แอคคอร์ดไม่มีรถบ้านเราแต่เป็นมูเก้นนะฮะ
อ่าโอเคมีมี
อ่า อยากรู้ราคาก็มาถาม เราจะถามราคาไปคร่าวๆ แล้วก็ดูตรงไหนชอบอะไรก็ นี่สะดุดตากับวัดรอบพี่ เอเปก
อ่าใช่อันนี้สวยนะสวยไปลองขึ้นมา
สีอะไรพี่ นี่สีฟ้าป่ะ
ใช่ใช่ออกเป็นอายใช่ไหมเขาเรียกมันเป็นอายสีอายเนี่ยออกฟ้า
อ่า เท่าไหร่พี่ตัวนี้
อันนี้หกพันห้า
หกพันห้านะฮะ
ใช่อันนี้ลูกตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่ใช่
สวย
เพราะปกติมันจะไอ้พวกอ่า
เล็กๆ
เป็นเล็ก
อันนี้ตัวใหญ่
โอ้โห นี่ของ เก้าสิบ นะฮะ มาแต่งเนี่ย อัปเดตไป โอ้โห ราคาก็ถามกันไม่หวั่นไม่ไหวนะ ก็จะถามไปคร่าวๆ
อ้าวเนี่ยดูไปเนี่ย เบาะเบอร์เบรกล้อวี
ครับ
ไอ พี ทั้งหลายแต่ที่ร้านเป็นล้อแท้หมดพวกล้อไทยล้ออะไรเราไม่มีนำเข้าอย่างเดียว
ครับ ใช่ อ่า นำเข้าเดี๋ยวนะ นี่แนว วี ไอ พี นี่มี
ครับแนว วี ไอพี
เบาะ
เบาะก็ทั่วไปเล็กคาโลทรงหลายๆทรง
พี่ นี่ อี สี่หก Coupe เหรอพี่ พี่เขียนไว้อะ
เบาะใช่ไหม
ใช่
มันติดมาอยู่ในรถ
อ๋ออีสี่หก Coupe
อ่านี่อ่าจริงๆแล้วมันก็ใส่ได้หลากหลายแหละ
อ่า
รางรางมาจาก อี สี่ หก
อ่า นะฮะราง อี สี่หก
อืม
แต่ว่าถ้าอยากไปใส่รางอื่นก็ได้
อืม
พี่พวกมูเก้นทั้งหลายอย่างเงี้ย
อืม
ตอนนี้ราคาไปไกลไหม
น่ากระจัง ใช่ครับก็ Mugen ก็บางตัวนะแต่ว่าเราก็จะคือถ้าเป็นตัวที่แบบเขาเล่นกันน่ะของรุ่นพวก
ครับ ฮะ
อี จี อี เค อะไรเงี้ยก็จะสูงหน่อย
ครับ
สูงหน่อยแย่งกันสูงหน่อย
มีไหมพี่ นี่ลิ้น ลิ้น
ลิ้นหน้าลิ้นหน้า
ลิ้นหน้า อี จี หก
ครับตัว เอส ไอ อาร์ ตัวโรงงานนี่เราเบิกจากญี่ปุ่นมาเลยยังเบิกเก็บไว้ยังพอมี
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
อ่าขายอยู่ สี่พัน บาทครับของใหม่
สี่พันบาทนะครับ
นี่แท้เลยยังพอมีให้ยังมีใครเล่นอยู่เนี่ย
ลิ้นหน้าอีจี เอสไออาร์แท้
ต้องรีบมาคือถ้ามันหมดแล้วก็คงหมดแล้ว
หมดแล้วหมดเลย
ใช่มันไม่ผลิตแล้ว
อ่าสี่พันบาทนะฮะ
หมดแล้วก็หมดเลย
ยังพอ ยังพอ
ยังพอซื้อได้ผมว่ายังได้อยู่
ยังพอทันยังพอทัน
ได้อยู่
โอ้พี่ อันนี้ฮะแถวนี้ก็
ครับ ก็ทั่วไปเซเว่นอะไรสองร้อยมีนิดหน่อยมีเบาะเบาะหลังภายในนิดนึง
ครับ อืม roll bar นี่ของอะไรพี่
ของ อี เอฟ ครับ ที อาร์ เอ็กซ์ รุ่นตัวเก่าเลย
ทีอาร์เอ็กซ์ โอ้ย
นี่
เท่าไหร่พี่ roll bar
เป็นดำเลย roll bar อยู่ที่เอ่อหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ ใส่ได้เลย ขันน็อตใส่ใส่ได้เลย
ทั่วไปพัดลมยางแท่นเครื่องอะไรเยอะแยะนี่
ซูป้าพี่
แผงประตูอะไรมีหมดฝากระโปรงคาร์บงคาร์บอน
อ่า ฝากระโปรงคาร์บอน ดี ซี ทู แต่ อี จี ไม่เหลือแล้ว
นี่เดี๋ยวยังไม่ออกมายังไม่คลอดใจเย็นๆกำลังมา
อ่า อ่า โอ้โห นี่ฮะเอาไว้เอ่ย
อืม
เฮ้พี่
ครับ
มีฝั่งนู้นมีอะไรอีกไหม ไปฝั่งนู้นสักหน่อย
ฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกดุมอะไรดุมล้ออะไรพวกนี้
ครับ
นิดหน่อย
อืม
มอเตอร์ไซค์จักรยานกันชนหน้าตัดชุดตัดศอกเนี่ยพวกรถเป็นเลขห้าอะไรเงี้ยก็มี
ครับ อืม พี่แล้วยุคโควิดอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเวลาพี่
อืม
ของที่นู่นตอนนี้มันไปลำบากไหม
จากญี่ปุ่นมาเนี่ย
ครับ
คือมันลำบากเขาไม่สามารถส่งคนขึ้นมาได้เพราะเขายังไม่ยังไม่เปิดให้เราขึ้นอ่าวีฟ่าก็ลำบากนิดนึงก็อาจจะแค่ซื้อสต็อกไว้ก็รอรอขึ้นไปแพ็คกลับลงมาซึ่งตอนนี้มันก็แล้วในตอนนี้ของก็น้อยอ่ะนะ
ยังไม่เปิดครับ ฮะ อืม ครับ
เออขึ้นไปบางทีก็เสียเวลา
ใช่เวลามันก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ ใช่มันไม่สนุกเหมือนเดิมแล้วเหมือนแต่ก่อนของยังเยอะอยู่
พี่ มีเศษนี้อยู่ด้วย
ใช่ครับใช่คือตอนนี้มันมีเป็นอย่างนี้แหละประมาณนี้
อืมนี่
คือจะให้แบบเต็มๆนะตอนนี้มันไม่มีแล้ว
อืม เศษเศษมานะฮะ
ครับผมมาเป็นชิ้นๆใช่นี่ข้างเดียวแล้วเหลือข้างเดียวแล้ว
มีข้างเดียวเหรอพี่เนี่ย ข้างเดียวโอ้ยนี่
อ่าไม่มีแล้วขายไปเรื่อยๆใช่ใช่
เผื่อใครหาเศษ นะ
ครับดุมเดิมเฟืองท้ายไกลลายพวกนี้ก็ยังมีอยู่
พี่ ข้างเดียวขายเท่าไหร่นะ
ข้างเดียวตกข้างละสามพันบาท
อ่า นะฮะไม่เป็นไรเผื่อใครอยากได้นี่
ครับ นี่เฟืองท้ายนี่นี่เฟือง
ปิดตูดด้วยพี่
ใช่ครับผม
อี จี
นี่ยังพอมี
ดำแท้
ดำดำล้วนกับเทามี
โอ้ยดำล้วนเท่าไหร่เนี่ย
พอมี ดำล้วนมันอยู่ชิ้นชิ้นเนี้ยอยู่ประมาณอ่าชิ้นหนึ่งเนี้ยสองพันห้า
ครับ
ประมาณ
แล้วเทา
เทาก็ถูกกว่าประมาณ ถูกกว่าห้าร้อย
อ่าเอาสองพัน
ประมาณนั้นใช่ครับประมาณนั้นครับผมนี่กระโปรงกระเป๋าคอ
น้ำสองพันห้า โอ้ยเนี่ยฮะนี่เก็บเศษ
อืม มีเป็นลังฮะใครใครไม่ครบมามาคุยคุยเอาได้
เอ้ยโอ้โห โอ้โหใช่ย่อยนี่ นี่ชอบไม่มีกันเนี่ยโอ้โห
เออคุยคุยเอาเลย
คุยคุยเอาแล้วมาต่อราคาเอา นี่แต่บอกไม่ต้องต่อถูกแล้วเนี่ยหาไม่ได้แล้ว
อ่าไม่มีแล้วอันนี้
เศษอย่างเงี้ยพี่เศษอย่างเงี้ยจุกจิกเลย
ใช่จุกจิ๊กจุกจิ๊กไอ้พวกอย่างเงี้ยอืม
อ่า
ยากเนี่ยท่อปลายท่อดุมทั้งหลาย
โอ้
เอส สิบสี่ เอส สิบห้า
ครับ
อยู่นี่หมด มีเก็บไว้อยู่ยังพอมี
อืม เฮ้ย นี่แบบว่าขุมทรัพย์เนาะ เออขุมทรัพย์นะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยปลายท่อท่อ
นี่ท่อมูเก้น
อ่านี่ของ ดี ซีไฟ
อืมดี ซี ไฟ
นี่ดู ล้อ บี บี เอส
อ๋อล้อบีบี
หางหลัง เอ็ม จี นี่โอ้นี่รุ่นเดอะเลยนี่รุ่นป๋าเลยรุ่นป๋าเลย
โอ้โห อันนี้ของอะไรพี่ ของอะไรรุ่นไหนเนี่ย
W ไอหนึ่งอะไรหนึ่งสอง
อ๋อหนึ่งสองสี่เหรอ
หนึ่งสองหนึ่งสองหกรุ่นเก่า
หนึ่งสองหกอ๋อ
เก่าเก่าเลยรุ่นป๋าเลย
ครับ
เออป๋าพาเลทเลยนะรุ่นเดอะพาเลทรุ่นป๋าเลย
บีเอ็ม <laughs> โอ้ยของเพียบเลย
เนี่ยล้ออะไหล่คอนโซลสองร้อยทั้งอันนวมเนี่ย
ครับ นี่คอนโซลสองร้อยเท่าไหร่พี่
ใช่ ตัวนี้ไมเนอร์ด้วยขาย
ไมเนอร์คอนโซลสองร้อยไมเนอร์คนหาอยู่เยอะ
ครับเนี่ยเข็มแดงนวมมันจะเป็นเนี่ยแอร์ดิจิตอล
ครับ อืมแอริตัน
ใช่ครับ
ครบเลยเท่าไหร่พี่อย่างเงี้ย
ครบเลยอ่าวางแขนด้วยขายอยู่ที่หมื่นถ้วน
หมื่นถ้วนพร้อมวางแขนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
ไอ้ตรง header ยังมีรุ่นพวก
ครับ
ซี เอ สมัยโบราณ
โอ้โหนี่ฮะ
ซี เอ สิบแปด
อ่ายังมีให้เลือกสรร
อ่าอ่าใช่
อ่าใครใช้ ซี เอ อยากได้ก็มา
ครับผม
เอ้ย
ครับผมอ่าล้อรถกระบะก็มีเอ็นไกนะเนี่ย
อ่ะ ล้อกระบะเอ็นไก
นี่รุ่นแบบเก่าๆเก่าๆเลยเนี่ย
เออ เออ
เออเป็นไงเนี่ยรุ่นเก่าๆเนี่ย
หางอี เค โอ้โหนี่โอ้โหเพียบเลยก็คือ
อืมยังมีอยู่ในนี้แหละเนี่ยเอาลงเข้าไปเยอะแยะ
เอส ที สองศูนย์ศูนย์
หลังคาหลังคาซันรูฟใช่
พี่ สลูปปะเนี่ย อ่าสลูปสองศูนย์สองฮะ
หาไม่มีแล้วเนี่ย
สลูป
เนี่ยมีไปถึงหลังบ้านนี่ไปถึงฝากระโปรงเซริก้า จี ดี โฟ อยู่เลย
ไหนพี่ <laughs> ฝาโปรงดีทีโอ้โห
ตรงนี้เนี่ย ถังวงถังน้ำมันเนี่ยสามประตูเนี่ยมีหมดเนี่ย
พี่ถังถังอันนี้ป่ะหัวฉีดเหรอ
ใช่ใช่นี่แหละ
เท่าไหร่พี่ถังเท่าไหร่
ถังไม่ถึงสามพันเนี่ยใบนี้
สามพันนี่ถังหัวฉีด
ครับเนี่ย เนี่ยไปดูซุ้มเสริมท่อนี่ฝากระโปรง
โอ้โหนี่
อีจี
ตอนนั้นหาไม่มา <laughs> โอ้โหฝา
เซริก้าเนี่ยมีหมดอยู่เนี่ย
อี จี ครับ
ครับผม
ฝา จี เท่าไหร่พี่
ฝาจีใบละสามพัน
สามพัน
สามพันเนี่ยมีหมดเซริก้านะ
ซิลิก้าเท่าไหร่พี่
หนึ่งแปดห้าสองศูนย์ห้าก็มี
ฝาหนึ่งแปดห้าเท่าไหร่พี่
อ่าเจ็ดพันครับ
โอ้โห
มีเนียมเนี่ยหาไม่มีก็
ตอนใช้ไม่มา <laughs> ตอนใช้ไม่มานี่ผมเดินหาเนี่ยที่พี่ปืนเนี่ยเนี่ย โอ้โห
เก็บจนลืมอ่ะเก็บจนลืมลูกน้องก็ค่อยๆทยอยมาโอ้
หนึ่งแปดห้าสองศูนย์ห้าโอ้โหนี่อันนี้ก็พวก
ใช่ ซุ้มล้ออะไรพวกเนี้ย
ซุ้มข้างใน
อ่าใช่พวกเซเว่นสองร้อยอะไรพวกนี้พอมีบ้างรถซิ่งสามประตูนะพอมีบ้างพอมีบ้าง
โอ้โห พี่ซุ้มสามประตู
นะพอมีพอมีไม่เยอะละ
โอ้โห
ยังพอมี
เอาวะนี่มีซ้ายขวาเลยครับพี่
น่าจะเหลือแต่ขวาแล้วขายไปเรื่อยๆแก้มเกิมอะไรแก้มญี่ปุ่นบางๆไว้ยังมีอยู่สามประตู
อ๋อนะฮะ คลิปออกไปนี่ชาวสามประตูน่าจะมานี่กันเยอะ
วันนี้ก็มาทุกวันละ
เออโอ้โหย
มาจนแบบโอ้ จะเอาอะไรลงมาอีก
เออให้ขนอะไรลงมาอีก โอเคครับพี่ปืนฮะขอเบอร์ติดต่อครับพี่
ครับผมก็ติดต่อได้ครับก็ เดี๋ยวเนี่ยน้องเขาเดี๋ยวถ่ายนำบัตรไปก็ได้
อ่าอ่าเดี๋ยวถ่ายนำบัตรไปให้ดู
ครับผม
เออ
เนี่ยหน้าร้านก็จะดูดูง่ายก็ป้ายเหลืองๆใหญ่ๆมองข้างบนก็เห็นแล้ว
พี่พรมดงพรมแดง
อืมครับ
อือหือ นะฮะ ศูนย์แปดหนึ่งแปดสามหนึ่งแปดห้าหกหก ศูนย์สองสามหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์สองสี่ครับ เชียงกงอันนี้ซอยอะไรนะพี่บางนาซอย
ซอยหนึ่งครับผม
ซอยหนึ่งนะครับผม
ครับซอยที่มีศาลพระพรหมครับ
อ่าซอยมีศาลพระพรหมซอยหนึ่งนะครับ ก็โอเคครับผม ยังไงก็เดี๋ยวมาลองชมกันเนาะ เออใครอยากจะมาดูตัวจริงก็มาแต่วันนี้เดี๋ยวผม นี่ผมได้รางเบาะกลับไปแล้ว เอส อาร์ ที อี จี ดี ซี ทู อ่าอะไรนี่ด้วยโอ้ยนี่ครับ
นี่บังซันรูฟ
อ่าวางซันรูครับ
นิสสันนี่หายากมากแล้วไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ยฮะ ได้เลยครับพี่ขอบคุณพี่ปืนนะครับผมวันนี้ครับขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ